ตัวนี้แฮร์รี่เคน ST 114ฮะทางด้านของ LB ของบาเยิร์นครับผมนะลิซาราซูฮะ LB 115 ตัวนี้ก็ 1,000 แต้ม แล้วก็ฟองริเบอรี่ครับผมนะ LW 115 1,250 แต้ม ใช้ไม่เยอะนะ เท่ากับว่า 115 จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับท่านผู้ชมนะ ใครขาดตำแหน่งไหนก็ไปจัดกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนของรางวัลต่างๆเนี่ย part บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเข้ามาในส่วนของ box set นะฮะที่ให้เราเปิดเนี่ยประมาณ 3-4 พันนั่นเองครับผมนะ ใครยังไม่เติมก็ไปเติมได้เผื่อใครอยากได้นักเตะที่เป็นนักเตะตัวพิเศษนั่นเองครับเป็น special นะ อย่างฟิลิปลามที่เป็น RB นั่นเองครับผมอู้นี่ได้ 5,000เลยขนาดแพ็คฟรีนะเนี่ยยังไม่ได้เติมนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะได้มาเลย 5,000 นะผมนะ ก็เป็นเดินกระดานเหมือนเดิมเช่นเคยนะพลังก็ผมว่าใช้ได้เลยนะฟิลิปลามนะขวา 5 ซ้าย 5 อยู่แล้วฮะตัวที่เป็นการ์ดลายเซ็นมัน limited อยู่แล้วครับตัวนี้ไม่มีขายนะท่านผู้ชม แน่นอนนะต้องมาหาเอานั่นเองครับผมนะ โอเคท่านผู้ชมนะตัวต่อไปถัดมาจากฟิลิปลามเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของโรธามาทิอูสที่เป็น CDM 115 นะตัวนี้ก็